ปีใหม่ทั้งทียังไงก็ขาดเมนูนี้ไม่ได้เด็ดขาดกุ้งแช่น้ำปลากับน้ำจิ้มแซ่บรสเด็ด
กุ้ง
ใครชอบทานเตรียมกด save ได้เลยค่ะ เพราะว่าแคทจะพาทำตั้งแต่การล้างกุ้งเลยนะ เมนูนี้จะต้องใช้กุ้งที่สดเท่านั้น เราเด็ดหัวกุ้งออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆปอกเปลือกออกแบบนี้ วันนี้แคทจะใช้วิธีการผ่าหลังนะคะ เพื่อเอาเส้นดำออก ใครอยากเหลือหางไว้ก็ได้ หรือว่าจะแกะหางออกก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นำกุ้งที่ได้ไปล้างด้วยน้ำสะอาด แคทจะล้างแบบไม่กลัวเปลืองน้ำเลย ล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยค่ะ กุ้งประมาณครึ่งกิโลจะใช้เบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งหรือว่าน้ำเย็นจัดนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแบบนี้ แช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็นำออกมาล้างด้วยน้ำสะอาด วิธีการเดิมเลยนะคะ ล้างไปเรื่อยๆ ล้างแบบไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำ ล้างจนกว่าน้ำเขาจะใสเลยค่ะ จะได้กุ้งที่ตัวสะอาดเนื้อเด้งแบบนี้เลย
จะ
ส่วนน้ำปลาที่ใช้แช่วันนี้นะคะแคทใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
เลย
กับน้ำปลาอีกประมาณแปดช้อนโต๊ะ คนให้น้ำปลากับน้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ แล้วก็เทราดลงบนกุ้งที่เราเตรียมไว้ได้เลย แค่แช่ไว้ไม่นานนะคะ
แค่
แค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเลยระหว่างที่รอเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกัน
ระหว่าง
พริกกระเทียมรากผักชีน้ำตาลมะพร้าวผงชูรสน้ำปลาน้ำมะนาว ใครที่ยังทำน้ำจิ้มไม่เก่งกะปริมาณไม่ได้ให้ใช้น้ำปลากับน้ำมะนาวในปริมาณที่เท่ากันแล้วค่อยๆเพิ่มหวานเอานะคะ ง่ายๆเท่านี้ก็เสร็จพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูปาร์ตี้ของเราวันนี้ กุ้งแช่น้ำปลาทำทานเองสะอาดแซ่บอร่อยถูกใจ ปาร์ตี้ปีใหม่เย็นนี้มาทานด้วยกันนะคะ